ให้เราทั้งหลายถือโอกาสความเย็นภายนอกแล้วนำเข้าสู่ความเย็นภายในจิตใจของเราด้วยถ้าจิตใจของเราเย็นสบายแล้วทุกอย่างก็ปลอดสบายไปด้วยมีความสุขไปด้วยถ้าอากาศเย็นเท่าไรถ้าใจของเราไม่เย็นอย่างไรก็ต้องทุรนทุราย ดิ้นรนต่างๆหาความสุขหาความสำราญไม่ได้เพราะใจไม่เย็นการอบรมจิตใจของเราจึงเป็นความสำคัญมากเพราะทำคำสอนพระพุทธเจ้านั้นถ้าหากเราทาั้งหลาย ได้รวบรวมมาเป็นสมบัติของใจแล้วเราก็จะได้เป็นที่พึ่งอย่างสำคัญถึงท่านมีอยู่ถ้าเราไม่ได้เอาก็า้ามาไว้เป็นสมบัติของเราก็เลยเป็นของทั่วไปเราก็ไม่ได้รับประโยชน์แเปรียนเหมือนยาโอสถอันวิเศษ ถ้าเราไม่บริโภคแล้วโรคของเราที่มีอยู่เราก็ไม่ไม่สามารถที่จะให้หายได้โรคหายไม่ใช่เฉพาะว่าแต่เพียงมียาเท่านั้นแต่เพียงรู้จักชื่อยาเท่านั้นยานั้นมีอยู่เรารู้จักอยู่เราเพียงพยายาม หายาเหล่านั้นมาอยู่ในอำนาจของเราอยู่ในตัวของเรามีสิทธิ์ที่จะใช้สอยบริโภคได้แล้วเราบริโภคลงไปจึงสามารถจะแก้ความเจ็บป่วยได้ชั้นใดก็ดีทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วนั้นมีอยู่ครบถ้วนทุกอยาก่างแต่ยังไม่เป็นสมบัติของเรายังไม่เกิดประโยชน์แก่เราถ้าเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วถึงเราอยากได้ก็ไม่ได้อยากรู้ก็ไม่รู้อยากเห็นก็ไม่เห็นไปเพียงแต่อาศัยความอยากถ้าหากเราทั้งหลาย ได้ลงมือปฏิบัติลงมือศึกษาและปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วรวบรวมทำเหล่านั้นให้ปรากฏขึ้นในใจของเราเห็นชัดในจิตใจของเรามีอยู่ในตัวของเรานั่นจึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้เมื่อเราไม่เห็นถึงมีอยู่เหมือนก็ไม่มี ถ้าเห็นแล้วไม่รู้จักถึงไม่อยู่เหมือนก็ไม่มีเช่นเดียวเช่นเดียวกันรู้แล้วแต่ไม่เห็นเห็นแล้วแต่ไม่รู้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ต้องรู้ด้วยต้องเห็นด้วยหรือต้องเห็นด้วยต้องรู้จักด้วยแล้วก็ต้องเอามาใช้ให้ถูกต้องด้วยพร้อมด้วยองค์สามจึงจะมีผลขึ้นมา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญการปฏิบัติธรรมที่พระองค์ได้ทรงสแสดงไว้นั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่เราทั้งหลายทำไม่ได้เราทั้งหลายรู้ไม่ได้ถ้าเราพินิตพิจารณาตรวจตรวจตรวจรอส,อสองสอดส่องดูแล้วเราจะรู้ได้ เช่นพระองค์ทรงแสดงว่านัตสันติปร,รังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเมื่อพระองค์ทรงตรัสสุขอื่นยิ่งความกว่าความสงบไม่มีแล้วศิ่งที่ตรงกันข้ามทุกข์ก็คือความไม่สงบนั่นเองทุกข์อย่างยิ่งคือความที่จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่สงบอยู่ตรงไหนทุกก็อยู่ตรงนั้นจิตใจสงบอยู่ตรงไหนความสุขก็อยู่ตรงนั้นความสุขอยู่ที่ความสงบเพราะฉะนั้นเราดูจิตใจของเราสงบหรือ,อยังถ้าจิตใจของเรา,ายังไม่สงบเราก็ถือว่านี่เรายังไม่มีความสุขเพราะมันยังดิ้นรนอยู่มันยังฟุ้งซ่านอยู่ มันยังเสียวโหยยังแสวงหาอารมณ์ยังอยากรู้อยากเห็นยังเลื่อนลอยอยู่มีสิ่งที่บังคับบีบคั้นให้ดิ้นรนอยู่เพราะฉะนั้นลักษณะอาการเช่นนี้ล้วนแต่เป็นลักษณะอาการที่แสดงออกว่ามันมีความทุกข์ไม่ใช่มีความสุข ถ้าจิตใจมีความสุขจิตใจต้องเบิกบานตั้งมั่นแน่วแน่ไม่หิวโหยไม่ดิ้นรนไม่สแสวงหาอะไรมาอีกเพราะมันอิ่มตัวแล้วเหมือนกับร่างกายที่เราไดพ้พอกบริโภคอาหารอิ่มแล้วเขาเอามาให้อีกก็บริโภคไม่ได้ไม่นึกอยากมันไม่หิวโหยเพราะอะไรเพราะมันอิ่มแล้ว ไม่ดิ้นรนไม่ต้องการเพื่ออาหารอีกฉันใดก็ดีจิตใจของเราถ้ามีความสุขมีความอิ่มตัวแล้วมันก็ไม่ดิ้นรนมันก็ไม่หิวโหยไม่อยากอันเรื่องอที่ไหนอีกเรียกไออิ่มตัวจิตอิ่มนี่ไม่เหมือนบริโภคอาหาร อิ่มโดยการเป็นผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นทุกเห็นโทษของความไม่สงบแล้วมาพยายามอบรมจิตใจของเราให้สงบเมื่อจิตเห็นความสงบจิตใจเลยพอ ถึงไม่มีอะไรมันก็พอเพราะความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบทำให้คนพอไม่หาอะไรเ่าปอีกแต่ขอให้สงบยังถูกต้องตามธรรมคำสอนพระพธธุทธเจา้าสงบด้วยเป็นผู้มีสติสมบูรณ์บริบูรณ์ สงบด้วยปัญญาสามารถกำจัดความหิวอยากได้สิ้นเชิงเพราะฉะนั้นความสงบประเภทนี้จึงไม่มีความปรารถนาพบชาติต่อไปอีกปรารถนาที่พึ่งอะไรอีกเพราะที่พึ่งมีแล้ว พราะที่พึ่งพอแล้วคำว่าที่พึ่งพอแล้วนั่นก็คือที่พึ่งจิตใจที่มีกำลังรักษาไม่ให้หิวโหยนั่นเองไม่มีอะไรยาก เลยพึ่งพุทธ,ธะคือผู้รู้ผู้รู้ไม่เคยบกพร่อมีอยู่ตลอดเวลาแม้จะมีสิ่งอื่นจะมาบิดบังคับแม้จะกิเลสจะมีห้อมล้อมอยู่รอบด้านก็ตาม ธรรมธาตุรู้แล้วต้องรู้อยู่ถึงแม้ว่าจะมีอวิชชามาหุ้มหอ่อแต่ธาตุรู้ก็ยังมีแสงของความรู้อยู่ไม่เคยสูญจากความรู้ถ้าอาวิชชาไม่มีความรู้แล้วมันจะเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้อย่างไร เพราะฉะนั้นความรู้ของอวิชชานี่จึงสามารถครอบงำจิตใจของบุคคลได้สามารถจะเอาชนะคนได้คนไม่มีปัญญาใด้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไม่สามารถจะเอาชนะได้เพราะฉะนั้นอวิชชาไม่ใช่สิ่งที่โง่ เหมือนคนบางคนเข้าใจถ้าอาวิชชาเป็นสิ่งที่โง่แล้วคนเราทำลายหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือไม่ครอบงำจิตใจมนุษย์ได้สัตว์ทั้งหลายในโลกทางสามได้เพราะฉะนั้นอวิชชานั่นไม่ได้หมายถึงว่าความไม่รู้อะไรเสียเลย แต่รู้ไม่ใช่วิชารู้ไม่ใช่วิทยาจึงได้เรียกอาวิชารู้ไปในทางที่ไม่ใช่ให้สำเร็จสิ่งที่ตนต้องการคือความสุขอย่างแท้จริงรู้ไปตามวัตตะรู้ไปตาม ความต้องการของโลกฉลาดไปในสิ่งที่สร้างวัตถุขึ้นมารู้แต่ในการยึดการถือการแบกการหามรู้จักแต่ความอยากได้รู้จักแต่ความโกรธเมื่อขัดสิ่งที่ไม่สมประสงค์หรือสิ่งที่ตนไม่ชอบรู้แต่ความปรารถนายังแรงกลา้า ไม่ใช่ว่าไม่รู้สรุปใจความแล้วคือไม่รู้จักอรยิยะสัจธรรมทั้งสี่นั่นเองแต่นอกนั้นอวิชารู้หมดไม่ใช่ว่าไม่รู้ที่ไม่รู้จักอรยิยะสัจธรรมทั้งสี่ซึ่งเป็นธรรมของพระอรยะในความจริงอย่างประเสรศิฐท่านจึงเรียกว่าไม่รู้ เพราะไม่รู้ความจริงแม้ทั้งทั้งที่ทุกข์ก็มีอยู่แต่ก็ยังไม่รู้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องทุกข์แม้แต่ใครๆก็ไม่ต้องการแต่ก็ยังออกไม่ได้สิ่งที่ให้ทุกข์เกิดก็มีอยู่แต่ก็ไม่สามารถที่เอามาใช้กับทุกข์เรื่องมาประกอบ ให้เป็นหนทางให้ดับทุกนั้นได้เพราะฉะนั้นจึงได้เรียกอวิชาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระองค์ได้อุบัติตรัสรู้แล้วในโลกพระองค์มารู้ความจริงอย่างนี้พระองค์จึงรู้ว่าจึงรู้อ,อวิชาเพราะพระองค์มาเกิดวิชาเกิดขึ้นเมื่อใดรู้ความจริงเมื่อใดและความรู้ที่เวียนว่ายใจเกิด ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายสะสมสิ่งที่เศร้าหมองให้เกิดขึ้นแก่ตัวของตัวเองเหล่านี้แหะท่านจึงได้บัญญัติเรียกสิ่งเหล่านั้นอวิชาเมื่อมีแล้วมันก็เป็นปัจจัยอาศัยการเกิดขึ้นตามระดับเช่นเป็นอวิชามีเป็นปัใจจัยให้เกิดสังขาร สังขารมีเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาตวิญญาณมีแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะผัสะเวทนาตัณหาอุปทานพบชาติชราพยาธิมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสนะมีทุกใจขับแค้นใจที่ สัตว์ทั้งหลายได้รับอยู่ในปัจจุบันเ,เพราะความไม่รู้อริยสัจจะทำจริงอย่างประเสริฐทีนี่อริยสัจจะทำนั้นเป็นสิ่งที่ลึกลับสลับซับซ้อนไหมทำไมถึงไม่สามารถจะรู้ได้แถ้าจริงนั่นอริยสัจจะทำนั่น ไม่ได้ลี้ลับสลับสับซ้อนเลยเหมือนกับทุกเป็นพระองค์ว่าชาติปิทุขาความเกิดเป็นทุกขความแก่เป็นทุกความเจ็บเป็นทุกความตายเป็นทุกขสังขารทั้งหลายเป็นทุกสังขารทั้งหลายอัน,นิจจังสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีอยู่ในสังขารคืออัตภาพร่างกายของเรา ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่รู้ความจริงยังไม่สามารถจะจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในทุกเหล่านี้ได้เราสำคัญว่าเป็นความสุขนอกจากที่จะเรามาศึกษาอาศัยทำคำสอนตามทางที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแสดยยงไว้แล้วนั้น มาสอดส่องพินิษพิจารณาจิตของเราเนี่ยยังไม่ยอมรับความจริงความจริงมันมีอยู่วันอย่างคำ่ำเพราะอำนาจแห่งความหลงอุปทานความยึดถือความหลงผิดมาหลายพบหลายชาติไม่สามารถจะปล่อยวางได้เพราะฉะนั้นจาเป็นจะต้องอบรมแล้วอบรมอีก กว่าจะรู้ความจริงกว่าจะยอมรับความจริงจึงเป็นจะต้องต่อสู้ต่อความจริงเหล่านั้นให้จิตยอมรับอย่าว่าแต่เราธรรมดาองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ต่อสู้เพื่อให้รู้ความจริงเอาชีวิตเป็นเดิมพันทั้งท่านที่มีอยู่เฉเพาะหน้าอยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็ข้ามไปข้ามมาอยู่ จนถึงหกปีความจริงอยู่ที่นี่ก็ยังไม่เข้าใจแท้ตลอดสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ไม่ได้สดับาทำคำสอนของพระองค์เมื่อไรเราจะรู้สิ่งนี้แม้แต่ผู้ได้สดับแล้ว ก็ยังยากที่จะรู้ทำไมตั้งใจพยายามจริงๆเรียกว่าเส้นผมบงผังภูเขามันอยู่ในมีอยู่ในตัวเราแท้ๆพอพิจารณาก็พอจะจะรู้ได้เห็นได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เชื่อไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นต้องอบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบถ้าตรับใด ความเห็นของเรายังไม่ชอบถูกต้องตามงำทานองคลองทำอยู่ความดําริก็ดีการกระทําก็ดีการพูดก็ดียากที่จะพองสายยากที่จะบริสุทธิ์เพราะจิตใจยังมีความเห็นผิดยังเพราะฉะนั้นความผิดจึงตามมาจากจิตใจที่มีความเห็นผิดจึงดําริผิดจึงพูด ผิดจึงทำการงานผิดจึงเลี้ยงชีวิตผิดคำว่าผิดนี่ก่อเราก็ไม่รู้จักว่าผิดอีกเหมือนกันเพราะไม่ทราบจะเอาอะไรมาตัดสินว่าเป็นความผิดแต่องค์สมเด็จพระชมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงว่าความผิดคำว่าผิดนั้นก็คือมันไม่ตรงกับถูกต้องให้เกิดความสงบอย่างแทจ้จริง ให้เกิดความสะอาดบริสุทธิ์ทั้งจิตใจที่แทจ้จริงเพราะถ้าถูกแล้วจิตใจต้องสะอาดต้องสงบต้องพ้นจากความหิวโหยความพ้นจากความทยามอยากเมื่อยังมีความสิ่งที่บังคับให้เกิดความหิวโหยความอยากเกิดการสะสมโลภกรบหลงขึ้นมาแนละ้วนัน ถึงมันถูกก็ก็ถูกแต่เพียงกิเลสถูกแต่ทางผิดที่ไม่ใช่ความประสงค์ของเราทั่วไปเพราะเหตุนั้นเราทาั้งหลายพึงเข้าใจว่าคำว่าผิดนี้คือไม่ถูกความประสงค์ที่เราทั้งหลายต้องการคือความสุขที่แท้จริงผิดการอบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบ เป็นสมาธิิความเห็นชอบชี้มองเห็นอนิจจังของสังขารทุกขังของสังขารคือสรีระร่างกายก็ดีสังขารทุกชนิดก็ดีไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นเรามาสอดส่องดูสังขารเพื่อให้จิตนี่ยอมรับความจริงแล้วจะได้ปล่อยวางสังขารน,นี้ได้เราก็จะได้ความสงบและความสุขอย่างยิ่งตาม ทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเรามาพิจารณาโดกาาาูกายสังขารจิตตะสังขารกายสังขารลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่เรียกว่ากายสังขารอยูดได้โดยอันนี้ยูได้โดยอาหารเป็นผู้อุปถรรัมภ์จิตตะสังขาร ได้แก่สัญญาได้แก่เวทนาเป็นเครื่องปรุงจิตรักษาจิตเป็นจิตสังขารเพราะฉะนั้นเวทนาก็มีพัสสะพัสสะก็มีอายกนักนี่มันมันอาศัยปรุงแต่งซึ่งกันและกันให้ต่อเนื่องกัน ไม่มีที่สิ้นที่สุดสังขารเหล่านี้แหละเป็นทุกข์อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นการมารอบรู้ในกองสังขารือฝึกจิตของเราให้ฉลาดดูสังขารทั้งหลายมันสุขหรือมันทุกข์ส่วนไหนทุกข์เราก็พยายามละพยายามปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางไปตามระดับจิตคอยสงบควาละเอียดเห็นความสุข พ้นจากความปรุงความแต่งถึงความสงบติแท้จริงนะสงบอย่างยิ่งพ้นจากสังขารไม่ต้องแต่งอะไรอีกแล้วเพราะมารู้ความจริงขอให้เราทั้งหลายพยายามสอดสองศึกษาให้เกิดปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารที่มีอยู่ในตัวของเราเราก็จะได้ประสบความสุขความเจริญบรรยายมาแต่นี้ไป ภาวนาต่อไปอีกสมควรเก่บเวลาและเก็งคอย